สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะคะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลค่ะ วันนี้นำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยนะคะ ในเรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการส่งภาพถ่ายพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะในการที่จะร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะสถาบันดำรงราชานุภาพสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยขอเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนผู้ที่สนใจส่งภาพถ่ายพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ประดับณบ้านเรือนที่อยู่อาศัยในโครงการความประทับใจภาพในหลวงในบ้านเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สถาบันดำรงราชานุภาพสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยและศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยร่วมกันจัดโครงการความประทับใจส่งภาพถ่ายพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ประดับณบ้านเรือนที่อยู่อาศัยค่ะโดยสามารถส่งภาพถ่ายค่ะผ่านทาง เอช ที ที พี เอส นะคะ colon slash slash docs dot google dot com ค่ะอันนี้สามารถที่จะเข้าไปในเพจของสถาบันดำรงราชานุภาพได้นะคะก็จะมีรายละเอียดอยู่ในนั้นค่ะสามารถส่งภาพถ่ายได้ถึงสิ้นเดือนนี้นะคะสามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายละเอียดการส่งภาพถ่ายพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าร่วมโครงการความประทับใจภาพในหลวงในบ้านเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งภาพถ่ายจำนวนหนึ่งภาพค่ะโดยเลือกมาหนึ่งภาพจากสองกรณีด้วยกันรายละเอียดนะคะในกรณีแรกก็คือ กรณีถ่ายเฉพาะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ถ่ายครอบคลุมทั้งภาพให้เห็นรายละเอียดของภาพอย่างชัดเจนอาจจะถ่ายองค์ประกอบของสถานที่ที่ตั้งพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อแสดงรายละเอียดเพิ่มเติมของภาพถ่ายด้วยก็ได้ค่ะโดยกำหนดครัวเรือนละหนึ่งภาพด้วยกันนะคะสองค่ะกรณีที่ประสงค์ถ่ายภาพเจ้าของบ้านร่วมกับพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ผู้ที่ประสงค์จะถ่ายภาพแต่งกายสุภาพเรียบร้อยและถ่ายภาพโดยมีกิริยาสุภาพนอบน้อมต่อพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อาจจะถ่ายองค์ประกอบของสถานที่ที่ตั้งพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อแสดงรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะคะ โดยกำหนดให้ครัวเรือนละหนึ่งภาพด้วยกันค่ะ ก็ไปดูนะคะบ้านของคุณผู้ฟังค่ะ มีมุมไหนที่มีพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็สามารถที่จะร่วมนะคะในกิจกรรมในครั้งนี้ได้ค่ะ ก็ส่งเข้าไปนะคะ ก็ไปดูในรายละเอียดของทางสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย หรือว่าสถาบันดำรงราชานุภาพค่ะ ก็จะมีรายละเอียดในการส่งภาพนะคะอยู่ในนั้นค่ะข่าวต่อมานะคะเป็นเรื่องของทางศิริราชพยาบาลค่ะ ก็ขอเชิญชวนคนไทยรักษาสุขภาพและก็ออกกำลังกาย สะสมแคลอรี่ค่ะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Calories Credit Challenge นะคะ หรือว่า ซี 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 ค่ะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีเป้าหมายให้ประชาชนร่วมกันออกกำลังกายสะสมแคลอรี่ค่ะ ร่วมพิชิตเป้าหมายเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา ร่วม challenge เจ็ดร้อยยี่สิบ คนต่อจังหวัดหรือต่อหน่วยงานนะคะ สะสม เจ็ดพันสองร้อย เครดิตด้วยกัน ต่อจังหวัดหรือต่อหน่วยงาน สะสม เจ็ดสิบสอง ล้านแคลอรี่ค่ะ ศิริราชพยาบาลนะคะ ชวนคนไทยออกกำลังกายสะสมแคลอรี่ผ่านแอปพลิเคชัน Calories Credit Challenge ค่ะ ภายใต้โครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับ ยี่สิบ กระทรวงและ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดโดยทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ก็จะได้รับ e-certificate ค่ะ และก็ของรางวัลตามระดับความสม่ำเสมอของการออกกำลังกาย จากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เริ่มสะสมแคลอรี่และเครดิตได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Page Calorie Credit Challenge นะคะร่วมออกกำลังกายและสะสมแคลอรี่ผ่านทางแอปพลิเคชัน Calories Credit Challenge ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ผ่านทาง Play Store ของระบบ Android แล้วก็ App Store ของระบบ iOS ค่ะ พร้อมรับ e-certificate นะคะ และของรางวัลตามระดับความสม่ำเสมอของการออกกำลังกายค่ะ จากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รวมพิชิตเป้าหมายเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึง สอง พฤศจิกายนนี้ค่ะต่อกันที่เรื่องของกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ทางกรมประชาสัมพันธ์ได้เผยแพร่หนังสือธรรมนาวาวังค่ะ คู่มือชีวิตพระราชทาน ภาพวาดฝีพระหัตถ์ กรมประชาสัมพันธ์ได้เผยแพร่ข้อมูลหนังสือธรรมนาวาวังนะคะ คือหนังสือคู่มือชีวิตพระราชทานที่รวบรวมเอากระบวนการและวิธีการในการดับทุกข์ด้วยปัญญาของตนเอง ผ่านหลักสัจศาสตร์ค่ะ ศาสตร์แห่งความจริงอันประเสริฐ อริยสัจสี่ ประกอบไปด้วยหนังสือสี่เล่มด้วยกัน หนึ่ง คือหลักการชาวพุทธค่ะ สอง อริยสัจภาวนา สาม หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ และก็สี่ค่ะ แนวทางปฏิบัติธรรมนาวาวังนะคะก็ถือว่าเป็นหนังสือที่อ่านง่ายแต่ว่าลึกซึ้ง สามารถใช้ตั้งแต่แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันจนถึงดับภพดับชาติเข้าสู่มรรคผลนิพพานค่ะ เรียบเรียงเป็นกระบวนการเปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย พร้อมกับภาพวาดฝีพระหัตถ์ประกอบเนื้อหา อ่านได้ทุกเพศทุกวัยทุกศาสนาค่ะ เพราะเป็นคู่มือเผชิญความจริงของชีวิตของมวลมนุษยชาตินะคะ คุณผู้ฟังสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ค่ะ ทาง ดับเบิลยู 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 นะคะ ดอท ดราม่านาวา ดอท เน็ต สแลช อีบุ๊กส์ นะคะ ก็สะกดด้วย ดี เอช เอ เอ็ม เอ็ม เอ เอ็น เอ วี เอ ดอท เอ็น อี ที ค่ะ ก็ตรงตัวนะคะ ดราม่านาวา ดอท เน็ต สแลช อีบุ๊กส์ ค่ะ ก็ได้เห็นแล้วเหมือนกัน ก็ดูแล้วเข้าใจง่ายจริงๆนะคะ ก็ลองไปโหลดแล้วก็เอามาอ่านกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ข่าวนี้นะคะก็หลายท่านคงได้ทราบกันสำหรับศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประกาศไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ ได้มีการเปิดสรรหาคัดเลือกศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น นายประสบเรียงเงินอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้เปิดเผยค่ะว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมกำลังเปิดสรรหาและก็คัดเลือกศิลปินแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใน สาม สาขา ประกอบไปด้วยสาขาทัศนศิลป์ สาขาศิลปะการแสดง และก็สาขาวรรณศิลป์ค่ะ เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้สร้างสรรค์งานศิลปะอันทรงคุณค่า และเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ศิลปินได้มีโอกาสเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณชน รวมทั้งอนุรักษ์ศิลปะแขนงต่างๆไว้ ไม่ให้สูญหาย โดยองค์กรหรือหน่วยงานที่มีความประสงค์ที่จะเสนอรายชื่อ ประวัติและผลงานของศิลปิน เข้ารับการพิจารณาคัดเลือกประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นศิลปินแห่งชาตินายประสบได้กล่าวนะคะว่าสามารถที่จะส่งข้อมูลเสนอประวัติและผลงานตามรายละเอียดในคู่มือหลักเกณฑ์และการรับสมัครบุคคลผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่สมควรได้รับการพิจารณาเป็นศิลปินแห่งชาติ สามารถดาวน์โหลดประกาศและคู่มือหลักเกณฑ์การคัดเลือกผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คัลเจอร์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช นะคะ โดยต้องมีหนังสือนำเรียนอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม พร้อมจัดส่งข้อมูลไปยังกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มยกย่องเชิดชูเกียรติทางวัฒนธรรม กองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรม หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม ต่อ หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 สอง สอง ศูนย์ และ หนึ่ง สาม สอง หก ค่ะ ตามวันและเวลาราชการ ต่างจังหวัดขอรับรายละเอียดได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทุกจังหวัดตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปค่ะ ใครที่รู้จักนะคะสำหรับศิลปินที่ทรงคุณค่าใน สาม สาขา ก็คือสาขาทัศนศิลป์ สาขาศิลปะการแสดง และก็สาขาวรรณศิลป์นะคะ ก็สามารถที่จะผลักดันให้ศิลปินเหล่านี้นะคะ ได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ ส่งรายละเอียดหรือว่าไปศึกษารายละเอียดต่างๆได้นะคะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คัลเจอร์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช ค่ะ ก็จะมีรายละเอียดอยู่ในนั้น ให้คุณผู้ฟังนั้นได้ทราบกันค่ะก็บางครั้งบางคราวอะค่ะ ในแต่ละสาขาอาจจะมีบุคคลที่มีความเก่ง มีความน่าชื่นชมยินดีซ่อนอยู่เพียงแต่บางครั้งท่านเหล่านี้ไม่ได้เปิดเผยตัวนะคะ ในที่สาธารณะมากเท่าไหร่นะคะ ผลงานของท่านเนี่ยอาจจะเป็นที่ประจักษ์แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ทราบ เพราะว่าอาจจะอยู่เป็นกลุ่มเฉพาะเจาะจงไปนะคะ ใครที่อยากผลักดันก็ติดต่อไปได้นะคะ ตามที่ดิฉันได้กล่าวไว้นั่นเองค่ะมาต่อกันที่เรื่องของยาดมไทยที่ดังไกลระดับโลกนะคะ เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่ายาดมของไทยเราเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่รุนแรงมาก รุนแรงในชนิดที่หลายๆครั้งนะคะ เราจะเห็นคลิปที่เป็นไวรัลเนี่ยทางคนมีชื่อเสียงก็มีการสั่งเอายาดมของเราเนี่ยไปใช้นะคะ ในต่างประเทศก็มีนะคะ หรือว่านักกีฬาอย่างนักยกน้ำหนักเนี่ยเราก็เห็นมีไวรัลจนช่วงโอลิมปิกใช่ไหมคะ หรือว่าน้องลิซ่าศิลปินนักร้องชื่อดังเนี่ยก็เหมือนกันค่ะ ได้เห็นภาพน้องเนี่ยหยิบมาดมด้วยเหมือนกันก็กลายเป็นไวรัลด้วย กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ ได้วิเคราะห์ธุรกิจเชิงลึกก็พบว่าธุรกิจสมุนไพรไทยมีโอกาสทั้งตลาดในประเทศและก็ต่างประเทศค่ะ หลังจากที่มีคนให้ความสำคัญดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรเผยนะคะว่านักท่องเที่ยวยังคงนิยมซื้อไปใช้เอง หรือเป็นของฝากทั้งยาดม ยาหม่อง เครื่องสำอาง ยา อาหาร ยิ่งได้แรงหนุนจากนักร้องดังอย่างลิซ่าและนักกีฬายกน้ำหนักนะคะ ดมยาดมก็ถือว่าเป็นที่สนใจหนุนซอฟต์พาวเวอร์ให้ดังไกลระดับโลกค่ะ นางอรมนทรัพย์ทวีธรรม อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้เปิดเผยนะคะว่า กรมได้ทำการวิเคราะห์รายธุรกิจในเชิงลึกก็พบว่าธุรกิจสมุนไพรไทยมีโอกาสที่น่าสนใจทั้งตลาดในประเทศและก็ต่างประเทศ เนื่องจากวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ผู้บริโภคเกิดความตื่นตัวในการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง โดยเฉพาะทางเลือกใหม่นะคะในการป้องกันโรคด้วยการรักษาใช้สมุนไพรที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ทำให้ธุรกิจในกลุ่มนี้ก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และก็ได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐมาอย่างต่อเนื่อง เพราะสมุนไพรค่ะเป็นเอกลักษณ์และก็ภูมิปัญญาของไทยที่มีมาอย่างช้านาน รวมทั้งยังมีกระแสความนิยมในการบริโภคอุปโภค ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก ก็ยิ่งตอกย้ำนะคะ ตลาดสมุนไพรให้ขยายวงกว้างไปค่ะ แล้วก็ยังมีกลุ่มผู้บริโภคหลากหลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่มนุษย์เท่านั้น ก็ยังมีผลิตภัณฑ์สมุนไพรสำหรับสัตว์ และก็สมุนไพรในการกำจัดศัตรูพืชเกิดขึ้นอีกด้วย จึงเป็นโอกาสที่สำคัญสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของไทย ในการเข้าทำธุรกิจในช่วงเวลานี้เป็นอย่างมากค่ะ สำหรับธุรกิจสมุนไพรมีแนวโน้มเติบโตได้ดี ไม่เพียงแต่ตลาดในประเทศ แต่ว่าตลาดต่างประเทศก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะสินค้าของไทยค่ะได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติ ที่มักจะซื้อใช้งานเองหรือนำกลับไปเป็นของฝาก เมื่อเดินทางมาท่องเที่ยวในดินแดนของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นยาดมยาหม่อง เครื่องสำอาง และก็อาหารนะคะ ยิ่งเกิดปรากฏการณ์บนโลกออนไลน์ที่มีผู้มีชื่อเสียงทั้งชาวไทยและต่างชาตินั้น หยิบสินค้าไทยโดยเฉพาะยาดมขึ้นมาใช้งาน แล้วก็มีภาพเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียไปทั่วโลก อาทินักร้องไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างลิซ่าและลิสามโนบาลนะคะ แล้วก็นักกีฬายกน้ำหนักไทยที่สูดดมยาดมก่อนขึ้นไปแข่งขันในกีฬาระดับโอลิมปิก ก่อนคว้าเหรียญเงินมาได้นะคะ จนกลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์ และก็เป็นที่สนใจของชาวต่างชาติ จึงเป็นโอกาสสำคัญค่ะ ที่สมุนไพรของไทยนั้นจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์สร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยได้ไม่ยากนะคะ ปัจจุบันค่ะประเทศไทยมีนิติบุคคลที่ประกอบธุรกิจสมุนไพรจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบสอง ราย ทุนจดทะเบียนนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทด้วยกัน แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มค่ะ ได้แก่กลุ่มขายปลีกขายส่ง หนึ่งหมื่นห้าพันหกสิบ ราย กลุ่มผลิตแปรรูปค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะคะ แล้วก็กลุ่มเพาะปลูกค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ รายด้วยกันค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นธุรกิจขนาดเล็กนะคะ เป็นไซส์ S ค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสี่ ราย ขนาด M ค่ะ แปดร้อยหก ราย แล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ เป็น L ค่ะ ก็ สามร้อยสิบสอง ราย จะเห็นได้ว่าธุรกิจขนาดเล็กนั้นเป็นผู้เล่นที่มีโอกาสในตลาดสมุนไพรมากที่สุด สามารถนำภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดในครอบครัว มาแปรเปลี่ยนเป็นอุตสาหกรรมสร้างอาชีพได้ ซึ่งประเทศไทยมีสมุนไพรหลากหลายชนิดนะคะที่สามารถเพาะปลูกได้ในประเทศ ทำให้ผู้ผลิตควบคุมและก็ลดต้นทุนการผลิตได้ รวมถึงแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายชนิด ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบทางการตลาดนั่นเองค่ะ สำหรับภาพรวมผลประกอบการธุรกิจสมุนไพรไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นสร้างรายได้สูงถึง แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบหก ล้านบาท มีกำไรค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท โดยกลุ่มขายปลีกขายส่งเป็นกลุ่มที่ทำรายได้และกำไรมากที่สุดนะคะ ด้านนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนธุรกิจสมุนไพรในประเทศไทย มีมูลค่าการลงทุน สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ด ล้านบาท เป็นการลงทุนในกลุ่มขายปลีก ขายส่งมากที่สุดมูลค่าลงทุนนะคะ สามหมื่นสี่พันสี่สิบสอง ล้านบาท โดยประเทศที่เข้ามาลงทุนในสมุนไพรสูงที่สุด สาม อันดับก็คือ หนึ่ง สหรัฐอเมริกาค่ะ สอง ญี่ปุ่น และ สาม คือสิงคโปร์นะคะ โดยคณะกรรมการนโยบายสมุนไพรแห่งชาติ ซึ่งมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานก็ได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการส่งเสริมภาพลักษณ์และการตลาดสมุนไพร มีปลัดกระทรวงพาณิชย์นะคะ รับเป็นประธาน และกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเป็นฝ่ายเลขานุการ มีแผนปฏิบัติการที่มีเป้าหมายสร้างภาพลักษณ์และส่งเสริมการตลาดสมุนไพรและผลิตภัณฑ์สมุนไพร ตลอดจนขยายตลาดเชิงรุกทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งกรมก็ได้นำผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์สมุนไพรจำนวน ยี่สิบ รายเข้าร่วมงานแสดงสินค้าอาหารไทเฟกอนุกา เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ก็สามารถเจรจาจับคู่ธุรกิจได้ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็สร้างมูลค่าทางการค้ารวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดสองแปดศูนย์ ล้านบาทค่ะ โดยผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีการเจรจามากที่สุดได้แก่ขิงแปรรูป ผักอบกรอบ น้ำมันงา ไข่ผำ และก็ดาวเรืองอบแห้งด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ได้ดำเนินการเชื่อมโยงและสร้างการรับรู้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรณน่าน เมืองสมุนไพรลำดับที่ สิบหก เป็นการพัฒนาทักษะด้านการประกอบธุรกิจให้กับผู้ประกอบการด้านสมุนไพร Uplift Marketing Skill นะคะ ต่อยอดตลาดสร้างโอกาสเมืองสมุนไพร พร้อมสร้างการรับรู้เผยแพร่เรื่องราวสมุนไพรในจังหวัดน่าน กระซิบรักฮักสมุนไพรเมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ณ ถนนคนเดินกาดข่วงเมืองน่าน จังหวัดน่านนั่นเองนะคะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจที่ดิฉันได้นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวแล้วนะคะ ดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูล ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า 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 เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สี่ ห้า แปด สี่
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย